จากเสาให้ของเราขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายครับ
ฝากทางด้านทีมงานแจ้งรางวัลในวันพรุ่งนี้ล่วงหน้านิดหนึ่งครับเชิญครับ
ขออนุญาตบอกคุณครับทีมงานอีแหลวลอดฟ้า แม่สาริกาปีกเหล็กจากวัดศรีบุญบูรเรือค้ำเรือคูณจากจังหวัด ศรีเกียรติของเรานะครับ สุดยอดเลยนะครับอีแหลวลอดฟ้าลำนี้นี่จากค่ายตาหวานผลิตเกิดน้อย ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับเรือลำนี้ เพราะว่าอีแหลวลอดฟ้ามี 1 2 นะครับมี 2 ลำ นะครับ ก็เต็มที่ครับเอาใจช่วย
ขออนุญาตประกาศนิดหนึ่งนะครับ ลิขิตนะครับลิขิตสุขพิบาลนะครับ เชิญพบทีมงานเรือเจ้าแม่ประดู่ที่ฝ่ายโฆษกสนามด้วย ลิขิตพบผู้กองโบ้จากทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ครับ ที่ฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณไปยังทีมงานจัดหา